สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ พิมเสนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง บันทึกกาลเวลาดอกไม้ในภาพเขียนสีน้ำนะครับ ซึ่งลักษณะการถ่ายทอดความงามบนภาพเขียนสีน้ำนี้นะครับ จะเป็นการเขียนภาพสีน้ำที่มีความนิยมมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 นะครับ โดยมีจิตรกรชาวอังกฤษนะครับ ได้รับความนิยมและพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ ในยุคสมัยของรัชกาลที่ 6 นะครับ ซึ่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งในรูปแบบและแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานด้วยเทคนิคสีใหม่ๆนะครับ โดยเฉพาะการเขียนภาพน้ำนะครับ จะเป็นการเขียนที่มีความสดใสและความงดงามที่ดึงดูดเพื่อให้ดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นนะครับ จึงได้รับความสนใจจากพระวิมาดาเธอ ในการทำหน้าที่บันทึกความงามของดอกไม้นะครับ ซึ่งการเขียนภาพสีน้ำคุณข้าหลวงในพระวิมาดาเธอนะครับ เป็นการถ่ายทอดความงามในลักษณะของความเหมือนจริงนะครับ ซึ่งเป็นการสร้างงานที่ต้องเหมือนดังภาพที่อยู่ในธรรมชาติของจริงนะครับ โดยยึดหลักการสร้างสรรค์และนำเสนอตามที่ตามองเห็นนะครับ ซึ่งถ้าหากใครได้ดูผลงานนี้แล้วนะครับ ก็จะต้องชื่นชมของผู้วาดนะครับ เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของสีน้ำที่มีความโปร่งใสและแห้งเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผู้เขียนนั้นจะต้องมีความแม่นยำในการลงสีอย่างมากนะครับ จึงจะได้ภาพที่สวยงามและสมจริงมากยิ่งขึ้น จากการศึกษาภาพเขียนสีน้ำทั้งหมดนะครับ สามารถแบ่งการวาดภาพทั้งหมดนี้ได้ 3 รูปแบบนะครับ นั่นก็คือการเขียนเฉพาะดอกไม้ การเขียนแบบมีพื้นสีหลังฉากนะครับ แล้วก็การเขียนแบบมีการจัดองค์ประกอบนะครับ การเขียนภาพแบบเฉพาะดอกนะครับ เป็นการเขียนโดยเน้นความงามของดอกไม้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในภาพนะครับก็จะให้ความสำคัญเฉพาะดอกไม้เป็นเพียงอย่างเดียวนะครับ และผู้เขียนจะต้องแสดงรายละเอียดของดอกไม้ครบทุกส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ดินสอร่างภาพแบบต้นฉบับนะครับ และลงด้วยสีในพื้นภาพนะครับ เก็บรายละเอียดทั้งดอกและใบนะครับ เพื่อสร้างความโดดเด่นและเสมือนจริง จะทำให้ดอกไม้นั้นดูเป็นจริงนะครับ การเขียนภาพแบบมีองค์ประกอบนะครับ เป็นการเขียนภาพที่มีส่วนประกอบอื่นๆในภาพ ไม่ว่าจะเป็นแจกันผ้าปูโต๊ะ หรือว่าพื้นหลังที่แสดงทั้งมุมผนังนะครับ ซึ่งการทำอย่างนั้นนะครับ จะเป็นการเพิ่มเรื่องราวของภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ จะดูมีเรื่องราวมากกว่าภาพเดี่ยวๆที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้ที่ปักในแจกันนะครับ ก็จะบอกถึงเรื่องราวต่างๆนะครับ ซึ่งการเขียนแบบมีการจัดองค์ประกอบ จะเป็นการเขียนที่มีความยากมากกว่าภาพทั่วไป เพราะว่าผู้เขียนนั้นจะต้องแยกวัตถุต่างๆให้ชัดเจน และสร้างระยะภาพให้ดูออกไม่กลมกลืนกันจนเกินไปนะครับ เพื่อให้ดูมีความเสมือนจริงนะครับ
ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก สำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฎสวนสุนันทา